สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นวิ่งไล่จับกับฟันดาบนะครับ วันนี้คือคลิปแรกที่เป็นคลิปแรกของคลิปที่สองแล้วนี่ เป็นคลิปที่สองแล้วมั้งที่เราทำ วิดีโอเกี่ยวกับการวิ่งไล่จับ เพราะปกติจะเป็นหมาคุณทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหมที่มันจะเป็นหมาก็คือคนนี้นะเป็นหมาวิ่งไล่ตามผมมา หมาวิ่งโคตรเร็วเลย แล้ววันนี้เราจะมาเป็นคอนเทนต์นะวิ่งเล่นวิ่งไล่จับนั่นเอง โอ้ยเป็นไร มาใครเป็น เดี๋ยวดาบเดี๋ยวค่อยเล่นฟันดาบเนาะ มาได้มา ยิงฉุบใครเป็นวิ่งไล่จับก่อน นะครับ
ยิง
ชุบ อะไรเป็น โอ้ โห อาจจะวิ่งวิ่งช้านิดนึงเพราะผมต้องถือกล้อง
วิ่งช้าดี
ขยับกล้องโอ้ มาแล้วมาแล้วไม่วิ่งโคตรเร็วเลยเว้ย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะตอนนี้ใครอยากออกกล้องมาอยู่ที่แสงเทน อันครับขอเบรกนิดนึงนะ ผมถือกล้องต้องวิ่ง นู่นนู่นนู่น มีนู่นนะฮะ <laughs> เป็นอะไรรองเท้าหลุด รองเท้าหลุดนะฮะ มาแล้วมาแล้ว ผมพยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุดเอ้ยทุกคน จุกอุ้ยชึบอุ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่ได้แดกบุลักอุ้ย อย่าให้โทรศัพท์ตกเด็ดขาด <laughs> ขออนุญาตนะฮะ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะผมวิ่ง โอ้ ผมรู้ว่าช่องผมมี FC ผู้ติดตามสายเขา วุบวี่หลบวี่ เว้ยเว้ยตอนนี้มาตามผมมานะครับ วิ่งคนเร็วเลย คนจับอยู่นู่นฮะ นู่น เฮ้ยซูมเยอะเกินไปแล้ว นู่นนู่นนู่น วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ โอ้ย ตอนนี้มันตามมาแล้วครับ ว้าย speedrun คนใครวะเตะไปเว้ย โอ้ ตอนนี้คนถ่าย หอบแล้ว ว้าย ไปกระโดด โอ้ยยอม อ้ายอย่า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  โอ้ แปะอ่ะแปะถือกล้องมาเลยเป็นคนแปะอ่ะวิ่งมาเลยไป ถือกล้องให้หน่อยวิ่งมาเลย ถือกล้องนิ่งๆถือกล้องนิ่งๆ
ไม่รู้ครับ ขอไปเครื่องนี้ก่อน มัน ตาม มันตาม ทุกคนมันตาม
ระวังลูกระวังโดน
ทุกคนมันตามมันตาม ทุกคนมันอยู่นี่แล้วผมจะลง มันมาแล้ว ไม่ขอออกนอกถนนนะ นี่จักรยาน ที่ผมไม่ได้ปั่นมา
5 นาทีนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นฟันดาบ
บาย
ทุกคนปั๊มตัว นะ 1 นาทีสุดท้าย
ตาทายก่อน
30 วิสุดท้าย
โดยเหลือ30 วิ
10 9 8
เราต้องหนีไปถึงจุดเกิด เกิดนู่น
5 4 3 2 1หมดเวลามา
ที่จุดเกิดแล้วทุกคน บาย
โอเค <coughs> มาต่อไปฟันดาบครับ หอบมาก ต้องลองมาวิ่งดู หอบมาก ต่อไป <coughs> โอ้ย ไป มา ไปอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวอยู่นี่เอง ฟันดาบนะฮะเป็นหลายคนที่ชอบนี่คือโทรศัพท์ผมเอง วิ่งบัง วิ่งบัง ไป ไป3 2 1เริ่ม มา เอาเยอะ ฟันบล็อก
ผมถ่ายตรงมาที่ผู้หญิงนั่งกินขนมหน่อย
อย่าออกกล้อง โอ้ยฟันมือหัก ฟันมือ โอ้ย ฟันลำบากยากเย็นจริงๆนะ เอ้ย แขนไม่หักเลยนะพระเจ้าส่งนกลงมาให้กิน ขอกินข้าวได้ไหมครับโอ้ยโอ้ยแช่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ๊ยโอ๊ย ใครฟันโดนได้หนึ่งแต้ม ฟันโดนตัวหนึ่งขา หัวอะไรต้องการตามได้หนึ่งแต้มพร้อมเริ่ม ไม่โดน หนึ่งแต้มอุ้ย ทำไมเราบอกเก่งจังวะ อุ้ย โดนแล้วบอกด้วยโดนแล้วบอกหนึ่งแต้ม เอ้ยจึ๊บอุ้ยหลบเก่งจังวะ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม สองแต้ม แบ่งได้แล้วครับแพลวีสี่แล้วครับ เปิดเกียร์สี่มาแล้วครับ มาแดดแปลงร่างมากใช่เปิดแพลวีสี่ มาไอ้ หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้ม ถึงขั้นถึง10ก่อนชนะ ไอ้ไม่โดนไม่โดนโดนดาบโดนดาบ ชุบ ชุบไอ้สองสอง เอ้ ยสามสาม ปึ้มสี่ สี่ ห้า อาชีพหายแล้ว ได้ มา หกหก รองเท้านี่เลยวะ ใช้ดาบดีกว่า อย่าถามเลยนะว่าเอาดาบมาจากไหน เขาสไลด์มา เดี๋ยวดาบแป๊บดาบแป๊บ อยากออกกล้องไหมครับ
อยากครับ
หก
เล่นแบบพี่เพทามไหม
เจ็ด บล็อก
ไอ้ตังก็วิ่งตามพ่อมา
โอ้ยไม่ค่อยมันเอาแบบทำที่ YouTube นะ ของไลน์ห้าแล้วไป
ไอ้ตัง
ฟันแบบจริงจังเลย เข้าหัวเจ็ดไอ้แปดไอ้เจ็ด แล้ว
ก็วิ่งตามเรามา
ไอ้ ขึ้นราคาอะไรเพิ่มมา2 4 7 7แล้วครับ1 บวก 1เป็น4 2 บวก 3เป็น2มาเลยครับ นักซูโม่นักซูโม่ตาต่อไปเป็นซูโม่นะ เอ้ยไม่ดีเกิน5 นาทีแล้วเลย ฮะ มา มา9อะไร9เอ้ยอะไร8อุ้ย
ไม่โดน
พอเดี๋ยวขอหยิบดับ9เอาก็เอา8 8 8 8ทำ9แล้วใครโดนชนะ ใครโดนชนะนะ ใครโดนชนะนะ ยังไง จะปาไหม ยังไง ยังไง ยังไง10ไปแล้วชนะปาต่อไปซูโม่ เอาดาบไปเก็บ ซูโม่ดันนะฮะแต่ขอดัน มือเดียวนะฮะเพราะว่าผมต้องถือกล้องแล้วมาจากกิกะ ผู้หญิงคนนั้น เป็นไงมั่ง นะฮะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอเค โอเคปุ๊บ มาซูโม่ ดัน มา ใครแรงเยอะกว่ากันดันให้เกิน เฮ็ด ใจใช้มือเดียว
เปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือก่อน
แป๊บนึงนะผมต้องถือสลับกล้อง โอเค3 2 1ไป ได้สองมือเลยไลได้สองมือเลยไลแล้วต้องถือกล้องไม่เป็นไร อุ้มมือกินก๋วยเตี๋ยวมาจากไหนเนี่ย โคตรหนักเลย พลังฝึกมาจาก อาจารย์ต้มมาม่ากินตอนเย็น โอ้ยลื่นไป ไม่ยอมหรอก ทันไหม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เย้ ชนะแล้ว
ยัง หาสองยังไม่ถึง
งั้นยิงฉุบ ยิงฉุบเสมอไปอยู่ต่อถ้าอะไรแพ้
ยิง
เราต้อง กระโดดตก10 ทีถ้าเราแพ้ เราต้องวิ่งรอบสไลด์ตรงนี้ ยิงชุบ อีกแล้วอ่ะมันเป็นอะไรกับกล่องกระดาษ ขอใหม่ ออกกระดาษมาหลายรอบแล้ว
ยิงชุบ ชุบ
ชุบ ไปกระโดดตบ10 ทีให้ดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค ตอนนี้เราถ่ายไปประมาณ12 นาที เลยตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดตึม ตอนนี้อยากรู้ว่ากี่ทุ่มแล้ว เฮ้ยยังไม่ถึงทุ่ม โอเค ได้6 โมงแล้ว ตอนนี้6 โมงแล้วฮะ6 โมงแล้วยังไม่ถึงทุ่มตอนนี้ผมอัดก่อนที่จะปิดคลิปก็จะเป็น 18.56 ใครมาดูพรุ่งนี้ก็ <laughs> ครับก็ปิดคลิปเป็นแค่นี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แต่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย